ในสถานที่ที่มีลมแรงๆอย่างตรงนี้นะครับ วิธีการเล่นเนี่ยแทนที่เราจะปรับหัวมันขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมครับเราปรับลงมาเลยนะครับนี่ มันจะทำให้เครื่องบินเนี่ย เวลาบินแล้วเชิดขึ้นนะครับเวลาจับก็จับนี่ครับประมาณตรงนี้นะครับแล้วก็ปาขึ้นไปสูงๆนะครับ
สำหรับเครื่องบินลำนี้นะครับเราจะใช้เป็นกระดาษ A4 นะครับแต่ก็ต้องเกริ่นนิดนึงนะครับว่าลำนี้เนี่ยมันค่อนข้างยากเลยนะครับจะมีขั้นตอนหนึ่งซึ่งแบบเป็นขั้นตอนที่ยากมากนะครับฉะนั้นมือใหม่ไม่แนะนำนะครับเด็กๆที่ยังพับไม่เก่งไม่แนะนำนะครับเกริ่นไว้เลย เอาล่ะครับเราจะเริ่มจากการนะครับมาพับครึ่งนะครับในแนวนี้ก่อนนะครับเราก็วิธีเดิมครับ มาทำทีละมุมนะครับอันนี้มุมขวาก่อนอันนี้จะไปเร็วหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าคนที่ดูคลิปพ่อดมบ่อยๆก็จะทำเป็นหมดแล้วนะครับทำทีละข้าง ได้ปุ๊บนะครับกดช่วงนี้เหมือนเดิม นะครับ ถ้าคนไหนไม่ทันก็พอสไว้นะครับเพราะว่าคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงเนื่องจากมันพับยากนะครับขั้นตอนซับซ้อนซ่อนเงื่อนเพื่อนทรยศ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  <laughs> อ่ะ เสร็จแล้วนะครับเรามาพับแนวทะแยงนะครับก็เหมือนเดิมครับ อันนี้เนี่ยเราก็เริ่มจากการที่ทำมุมนี้ก่อนนะครับโอเค เสร็จแล้วนะครับเราก็มาปรับนะครับ ตรงนี้นะ มาปรับนะครับให้ซ้ายขวาเนี่ยกระดาษใบบนกระดาษใบล่างเนี่ยเท่ากันนะครับได้เสร็จก็กด แล้วก็รูดนะครับ พอได้ข้างนี้เสร็จเราก็มาทำอีกข้างหนึ่งนะครับ เราก็เริ่มจากการเหมือนเดิมเลยครับ นะครับ ก็เริ่มจากการทำให้มันแหลมที่สุดก่อนนะครับโอเค ได้แหลมแล้วนะครับเราก็มาดูที่ตรงนี้นะครับใบบนใบล่าง กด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 นะครับ แล้วก็รูด เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เปิดขึ้นมานะครับมี3เส้นนะครับแนว x แล้วก็ตรงกลาง เราจับตรงนี้ครับทำเหมือนเดิมเลยนะครับ ชึบแล้วก็รูดนะครับไปที่ศูนย์กลางนะครับเสร็จแล้วนิ้วหนีบ กดหัวลงนะครับ เราก็มาทำที่ด้านหัวก่อนนะครับอันนี้หัวแหลมเลยออกมาสวยงามนะครับอันนี้เร็วละ เสร็จแล้วเราก็เล็งนะครับซ้ายขวาขอบนี้กับขอบนี้นะครับใบบนใบล่างเสมอกันนะครับกดมาครึ่งเดียวพอนะครับ มาเล็งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้ายังเท่ากันอยู่ก็ กดได้เลยอย่าลืมนะครับดันออกไปด้านข้างด้วยนะครับ กระดาษจะได้ตึงๆนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่เท่ากัน อันนี้สำคัญนะครับขั้นตอนนี้ถ้าหากว่าพับไม่ถูกเนี่ย ในขั้นตอนหลังๆนี่ <laughs> มีเบี้ยวครับมันจะยากมากนะครับอ่ะ เสร็จแล้วนะครับเราก็พับนี่นะครับ ขึ้นมาตรงนี้ เล็งให้แม่นๆไว้นะครับ ให้เป็นแนวเดียวกันอย่างนี้เลยนะครับ ได้ ครั้งที่1เสร็จนะครับ เราจะมาเล็งอีกรอบหนึ่งนะครับเมื่อกี้เรามีเส้นครึ่งเราก็คือเส้นนี้นะครับ เราจะมาทำอีกครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งนี้นะครับจะเป็นครึ่งที่เราใช้ตรงนี้เราไม่ใช้นะครับเราใช้อันนี้อันเดียว ก็ ใช้ที่รีดกระดาษช่วยก็ได้นะครับ จะได้สวยๆเอาละเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาด้านนี้ละกัน เปิดกระดาษออกมาเลยครับชู โอ้โหเปิดตรงนี้ก่อน <laughs> เดี๋ยวขาด อ่ะ เราเปิดออกมาเสร็จนะครับ ทีนี้นะครับเอายังไงดีไม่รู้มองเห็นเส้นนี้หรือเปล่าเราจะมีสี่เหลี่ยมเล็กๆอยู่ข้างในนะครับ สี่เหลี่ยมเล็กๆเนี่ยเราจะเริ่มจากการนะครับพับนะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวพ่อดมพอสไว้แป๊บหนึ่งขอขีดเส้นให้ทุกคนก่อนเพราะไม่งั้น มีงงแน่นอน พอเราดูอย่างนี้เราน่าจะเข้าใจมากขึ้นนะครับ มันจะมีขอบสี่เหลี่ยมประมาณนี้เล็กๆนะครับวิธีนะครับอันนี้ ดูดีๆนะครับเราจะเริ่มจากการพับนะครับเอาเส้นนี้ก่อนนะ เราจะพับเขามาแต่เราจะไม่เกินแนวทะแยงเขานะครับเห็นไหม ตรงเนี้ยถ้าสังเกตที่ดีมันเป็นสามเหลี่ยมใช่ไหมครับเราจะพับแค่นี้เอง นะครับช่วงฐานเขานะครับ โอเค พับเขาขึ้นมานะครับ ทำให้ครบทุกด้านนะครับ ซ้ายขวาเนี่ยมันจะง่ายหน่อยนะครับซ้ายขวาไม่ยาก ก็พับย้อนรอยเดิมนะครับอย่าลืมนะครับ ห้ามเลยเส้นทะแยงมุมแล้วก็ หัวท้ายเนี่ยจะยากหน่อย นะครับ นี่แหละอันนี้คือขั้นตอนวัดใจครับ สุดยอดของความยากนะครับ โอเค เอาละพอดมได้แล้วนะครับใครไม่ทันก็พอสไว้ จากนั้นนะครับเนี่ยเราก็จะได้เป็นทรงสี่เหลี่ยมอย่างนี้ใช่ไหมครับเนี่ยเส้นนี้นะเป็นลักษณะก็คือ โค้งขึ้นมาอย่างนี้นะครับอ่ะ ต่อมานะครับดูให้ดีๆเหมือนเดิมนะครับ เส้นนี้นะครับเราจะเห็นแนวทะแยงที่อยู่ด้านในนี้นะครับนี่ตรงนี้นะเอาแค่นี้เองนะ จากจุดนี้ไปจุดนี้ จากจุดนี้ไปจุดนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็สวนรอยพับเหมือนเดิมนะครับเพราะเมื่อกี้เราพับอย่างนี้มาใช่ไหมครับอันนี้เราจะสวนออก ดึงกระดาษตึงก่อนก็พับง่ายๆก็ทำแค่ขอบจากจุดไปจุดเองแค่นั้นเองนะครับไม่ได้ทำทั้งแผ่นนะครับ แล้วก็ทำด้านนี้ นะครับดึงตึงก่อน งอเล็กน้อยเอามือไปกดข้างล่างก็ได้นะครับง่ายขึ้น เนี่ยแค่เริ่มก็ยากละ <laughs> นี่ยังอยู่ในกระดาษ A4 อยู่เลยนะ เกือบ7นาที8นาทีแล้วยังไม่ไปไหนเลยนะ <laughs> ขอบคุณสำหรับความอดทนครับต่อมาครับขั้นตอนพับแล้วนะครับ อันนี้ดูดีๆนะครับเราจะทำโต๊ะก่อนนะครับเราจะบีบเขาขึ้นมาให้เป็นสี่เหลี่ยมตรงนี้ก่อนยากนะครับตรงนี้ เราจะค่อยๆทำเอามือหนึ่งดันไว้ข้างล่างนะครับทำให้เป็นโต๊ะอย่างนี้ก่อน ชึบ จะประมาณนี้นะครับเป็นโต๊ะประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็กดลงไปเอา center เราเนี่ย ลงไปนะครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้มันจะกลายเป็นอย่างนี้ นะครับ เนี่ย ดูแล้วงงไหม ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับทำเป็นโต๊ะก่อน นะครับ เห็นไหมเป็นโต๊ะก็จะมีจีบนะครับสี่ข้างที่เราเคยทำไว้แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถูกไหมเป็นโต๊ะประมาณนี้นะ เสร็จแล้วตรงนี้เนี่ยเมื่อกี้เราพับส่วนไว้ใช่ไหมครับเราก็กดลงไป นะครับ ขอบข้างสองข้างมันก็จะวิ่งเข้ามา ชึบ แล้วก็บีบลงไป ทำถูกต้องนะครับลักษณะทำถูกต้องเนี่ยเวลาเราดูด้านในนะครับ ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่าเนี่ยครับด้านในเนี่ย เห็นไหมว่ามันจะมีติ่งเล็กๆเนี่ยซ้อนกันเข้าไปอยู่ข้างในนะครับ ถ้าทำถูกต้องก็จะได้ประมาณนี้นะครับก็อันนี้เป็นส่วนที่ยากที่สุดนะครับ ใครทำผ่านขั้นนี้แล้วก็ปรบมือให้ตัวเองหน่อยนะครับยากจริงๆเสร็จแล้วนะครับง่ายแล้วครับเราก็พับลงมานะครับดึงเขาลงมา มาตรงนี้ปุ๊บ นะครับ เรียบร้อยนะครับจากนั้นนะครับเราจะกลับด้านนะครับชึบ พอมาด้านนี้นะครับเรามีเส้นครึ่งหนึ่งแล้วถูกไหมครับเรามีเส้นครึ่งหนึ่งเราจะพับหัวลงมานะครับ ตรงนี้ ให้ระวังนะครับตรงนี้มันจะยากเพราะว่ามันลงมานิดเดียวเองนะครับจุดสังเกตก็คือว่า บริเวณเส้นขอบนี้นะครับกับเส้นที่เราจะพับเนี่ยจะต้องขนานกันนะครับ เห็นไหมครับมันจะขนานกันพอดีเลย แล้วก็ดึง ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งลงมานะครับ ถ้า คนไหนพับเก่งนะครับ แบบว่าแม่นมากนะครับสัดส่วนเป๊ะมากนะครับ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูว่ามันจะเป็นไง อย่างพ่อดมเนี่ยค่อนข้างแม่นนะครับนี่ให้ดูเลย เห็นเส้นนี้ไหมครับเส้นนี้ซ้ายขวานะครับถ้าใครสามารถเอามุมนี้กับมุมนี้มาบรรจบอยู่ใกล้ๆกันอย่างนี้ได้อันนี้ <laughs> ยกนิ้วให้เลยโอ้โหเก่งจริงอ่ะ จากนั้นนะครับเราก็นะครับพลิกมาด้านนี้นะครับ เราพับเฉพาะหัวสามเหลี่ยมขึ้นเราจะทำ interlock อีกแล้วนะครับ พับเสร็จนะครับมาด้านนี้นะครับด้านนี้นะ พับครึ่งนะครับ แล้วก็หยิบเครื่องบินขึ้นมานะครับทำหัว interlock กัน ก็เหมือนเดิมครับแนะนำให้ทำเป็นกระเป๋าไว้ดีที่สุดนะครับ งอนะครับโค้งช่วง จากจุดนี้จุดนี้เนี่ย จากจุดนี้มาจุดนี้เนี่ยให้เราตรงกลางช่วงนี้นะครับเรางอไว้ก่อน มันก็จะเข้าง่ายเรานิ้วนะครับหนีบไว้นะครับเนี่ยหน้าหลังนะครับหนีบช่วงนี้ไว้มันก็จะกดเข้าไปพอดีแล้วค่อยมาแต่งอีกครั้งหนึ่ง โอเค ก็จะกลายเป็นทรงข้าวหลามตัดประมาณนี้นะครับ งอขวานะครับงอซ้ายช่วยเขาก่อนนะครับ งอกลับช่วยเขาให้หมดนะครับ จากนั้นเราจะดึงลงมานะครับรอบนี้ไม่เหมือนทุกครั้งนะครับก็คือ เราจะไม่เอาปลายแหลมเขาเนี่ยลงมาสุดนะครับเราจะให้เหลือที่ประมาณสัก3มิลนะครับ3มิล2มิล4มิลแล้วแต่ นะครับ เวลาเราให้ช่องว่างเขาเนี่ยอย่างนี้นะครับหัวโอกาสหัวจะขาดก็น้อยลงทีนี้นะครับ สำคัญมากๆนะครับเพราะว่าหัวมันหนามากนะครับวิธีการก็คือว่าเราลงมาข้างเดียวนะครับ และข้างนี้ค่อยๆงอนะครับ ใช้คำว่างอนะครับไม่ใช้คำว่าดันลงไปเลยนะครับ เราจะงอเห็นไหมครับงอโค้งช่วยเขานะครับ เห็นไหมเรางอค่อยๆงอโค้งช่วยเขา อย่าไปกดดันเขาเยอะนะครับไม่งั้นเขางอแงนะครับขาดเอา เริ่มใหม่นะครับจำขั้นตอนเมื่อกี้ได้ไหมครับจำความยากมันได้ไหมครับ <laughs> ฉะนั้นอย่ารีบนะครับมือประคองไว้กดไว้อย่างนี้นะครับเห็นไหม ถ้าดูให้ดีๆนะครับหัวพ่อโดมเนี่ยไม่ได้เรียบไปนะครับมันจะเป็นลักษณะเป็นโค้งอย่างนี้นะครับ มันเลยไม่แตกครับ นี่คือเทคนิคที่สำคัญนะครับบางคนเนี่ยบีบ ไม่รู้แหละฉันพับเสร็จฉันบีบเลย <laughs> เริ่มใหม่นะครับอ่ะโอเคครับมาที่ด้านนี้ละกัน นะครับอ่ะมาพร้อมด้านนี้พร้อมกันแล้วนะ ก็เหมือนเดิมครับเริ่มจากหัวนะครับ เห็นไหมครับมุมนี้นะครับอยู่นี่เราก็มาพับที่ตรงนี้นะครับ ชืบ โอ้แข็งจริง เสร็จแล้วนะครับเราก็จะเอาขอบนี้นะครับมาชนกับมุมด้านหลังนะครับ กลับมาดูที่บริเวณหัวเขาด้วยนะครับว่าถูกต้องหรือเปล่า ตอนนี้พยายามอย่าผิดพลาดนะครับเพราะว่ามันพับยากมากลำนี้นะครับ กลับมาทำอีกด้านครับ โหแข็งจริง อึ๊บ พับเสร็จกล้ามขึ้น อ่ะ เฮ้ย <laughs> ไม่เท่ากันปีกไม่เท่ากันนะครับนี่อ๋อนี่ไงเห็นชัดเลยว่าตรงนี้มันไม่ขนานกันนะครับแก้นิดนึง ดึงมาหน่อย แก้ได้ทุกอย่างแก้ได้นะครับ ไปดูซิเท่ากันยัง ก็ยัง แปลว่าเมื่อกี้ที่เล็งไว้ยังไม่ขนานกันนะครับ คงต้องไปตัดแว่นใหม่ซะแล้ว เรียบร้อย เวลาปีกไม่เท่ากันเกิดอะไรขึ้นครับบินเบี้ยวครับ อันนี้เท่ากันแล้วเนาะแก้ได้แล้ว โอ้ย แข็งเกินอึ๊บ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับกางเครื่องบินออกมานะครับ เราจะเอาด้านนี้นะครับ เอาปลายแหลมตรงนี้นะครับมาชนที่มุมนี้ครับ ตรงนี้ง่ายแล้ว หายใจลึกๆโล่งๆสบายๆนะครับทำสองด้านเท่ากัน เราใช้เวลาพับมาประมาณ10 กว่านาทีแล้วครับโอ้ ยากจริงลำนี้อ่ะ เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วเรากลับด้านนะครับ ให้มันลง คราวนี้มาถึงวิธีการเล่นแล้วนะครับเครื่องบินลำนี้เป็นเครื่องบินชนิดที่ ปรับแต่งได้นะครับ เรามาดูวิธีการก่อนนะครับเหมือนเดิมครับทำปีกให้เป็น ตัว V นะครับตัว V ลักษณะ ประมาณนี้นะครับจัด ซ้ายขวานะครับให้สวยงามนะครับนี่ เป็น V ประมาณนี้นะครับทีนี้ปีกหน้าเนี่ยมีความสำคัญมากนะครับ เริ่มแรกเนี่ยให้เราปรับนะครับปีกให้ตรงก่อนเนี่ยคำว่าปีกตรงคืออย่างนี้นะครับ แล้วไปปาดูนะครับถ้าเครื่องบินไม่ยอมเชิดขึ้นนะครับหรือคือบินตรงๆหรือว่าบินแล้วพุ่งลงมาเลยนะครับเราจะทำการยกนะครับปีกหน้าขึ้นโดยการปรับ นะครับช่วงปลายลงเล็กน้อยนี่ประมาณนี้นะครับ แล้วไปปาอีกทีตอนนี้นะครับเครื่องบินจะเหินขึ้นเล็กน้อยแล้วถ้าตรงนี้ ใช้ได้แล้วเราก็ปาเลยแต่ถ้ามันยังไม่สูงขึ้นไปอีกเราก็ปรับขึ้นไปอีกนะครับยกขึ้นไปอีก นะครับ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ครับขึ้นอยู่กับลมว่าแรงแค่ไหน ก็ประมาณนี้ยังไงก็ต้องขึ้นแล้วแหละเพราะนี่ถือว่ายกสูงมากแล้วนะครับก็ลองไปเล่นกันดูครับ เครื่องบินที่ปรับแต่งได้ลำนี้นะครับพ่อดมขอนำเสนอนะครับอ๋อนี่อย่าลืมนะครับคลิปหน้ายังมีนี่อีกครับ ลำใหม่นะครับลำนี้คล้ายๆกับลำนี้เลยแต่มีความพิเศษเหมือนคล้ายๆกันก็คือว่าลำนี้มันมีสปอยเลอร์หน้านะครับลำนี้มีชื่อว่า Aspulse นะครับโอ้
Okay.
ลองไปติดตามกันดูนะครับคลิปหน้าลำนี้มาแน่นอนครับผม
เดี๋ยวอย่าเพิ่งโอ้โห สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่รู้ตัวว่าชอบพับกระดาษนะครับหรือชอบเล่นของเล่นแบบพ่อโดมนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับหรือกด Subscribe ไว้เลยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอัปเดตใหม่ๆจากพ่อโดม KIDcanCRAFT นะครับและพ่อโดมยังมี Facebook นะครับ KIDcanCRAFT ชื่อเดียวกันเลยเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนสัพเพเหระต่างๆนานากัน อย่าลืมไปกดไลค์ล่ะ